วันนี้พยากรณ์อากาศสั้นๆนิดเดียวนะคะจะได้เตรียมความพร้อมเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยฝนจะตกทั่วไทยเลยกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานคือตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะอาจจะมีฝนตกหนักนะคะวันนี้ก็เตรียมความพร้อมด้วยนะคะพอน้ำมันเยอะฝนมันเยอะแบบนี้นะคะ ก็จะต้องดูในเรื่องของการระบายน้ำของเขื่อนด้วยนะคะมันจะต้องส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนอย่างแน่นอนคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานในฐานะโฆษกกรมชลประทานนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ไทยตอนบนมีฝนตกหนาแน่นค่ะทำให้ปริมาณน้ำไหลหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยตราเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะกรมชลประทานเองก็จะต้องมีการดำเนินการเรื่องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเนี่ยนะคะเรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะเป็นประธานในคณะอนุกรรมการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำได้อนุญาตให้กรมชลประทานปรับเพิ่มการระบายน้ำที่ไม่เกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแบบขั้นบันไดนะคะพร้อมทั้งบริหารจัดการน้ำและควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวอย่างเต็มศักยภาพค่ะแต่ว่ามันก็จะ กระทบต่อพื้นที่นะคะที่น้ำไหลผ่านก็อาจจะทำให้เกิดน้ำสูงขึ้นเนี่ยนะคะโดยจะทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำค่ะได้แก่คลองผงเพงจังหวัดอ่างทอง ขออภัยนะคะคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานและตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยานั่นก็คือแม่น้ำน้อยนะคะอาจจะส่งผลต่อพื้นที่ชุมชนระดับน้ำในพื้นที่จะสูงขึ้นจากปัจจุบันนะคะ 40-50 เซนติเมตรค่ะในช่วง 5-6 กันยายนนี้นะคะหากมีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มขึ้นที่จะส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะแจ้งให้ทราบต่อไปแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเขาจะปรับเพิ่มการระบายน้ำอยู่ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและจะทำให้น้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 40-50 เซนนะคะ
ครับ